ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อยู่กับปู่เขียนดินบอกจังไดก็ถือก็ซั่น <laughs> ขนาดตัวอันเขาย่านว่าเลขอันก็ยังถือเนาะ ค่ะคลิปนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
บอกเป็นออกเลยนะครับปู่เนาะ
บอกตัวใดก็ออกดวงปู่กำลังขึ้นเนาะค่ะระยะนี้
สี่งวด สี่งวดซ้อน
น้อง
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะให้ใช้วิจารณญาณ
เนี่ยเขาวันที่ 15 ครับที่ผ่านมาพุ่น ครับผม
ในการรับชมเนาะค่ะเนาะ
แล้วเมียผู้หนึ่ง มานี่แล้วคำ ครับ เห็นหน้าเจ้าย่ำได้อันเล็กออกเขาก็ทุนทุเทียนก็บอกก็เจ้า เมื่อเรียกว่าก็จะโทรมาก็ว่าก็ถึงไรเห็นก็จะว่าถือเนี่ย
โอ้เขาว่าถือหลาย
ถือว่าได้
โอ
แนวเลขปู่อัน
้
ขาขากเนาะ9060เนาะ
เขาว่าปู่ถูกหลายป่ะครับ
เขามานี่พวกกับเมียมาหาก็บอกตรงๆกับพวกมาหาซื้อขี้เทียนเนี่ย
เออ
อืม
ไปหาซื้อย่างๆไปซื้อเอาแล้วก็สุด คนสารคาม
โอ
อ้ืม
ซื้อเอาเรือก็สุดนั่นว่ากันบ่ต้องมาหาเนี่ยขี้เทียนไปใช่
เรือใน90
วัดที่ว่าก็เป็นจังซั่นลวกปากออกไปเลยจ้ะ
ครับ มันมาจากไหนครับปู่90เนี่ยครับปู่
เนาะแต่ยังว่าผู้ใหญ่ในบ้านเราก็คิดว่าแล้วฝันเห็นผู้เมียก็ย่ำได้เขาสู้สุเทียแล้วเราได้หาพัน
90 60 แต่5,000โอ้
ทีแรกเราก็ซื้อเนี่ยเราก็ฝัน มีเทียที่สี่ที่เนี่ย
งวดที่สี่
บอกว่านานๆที่ฝันเทียนึงแต่ฝันเห็นย่ายเงี้ยน
โอ้
ไปอยู่นะ
ครับจะออก90เลย
90ก็ 90 ก็ 92สินะ
แม่นอีหลีเนาะ
อื
แม่นความปู่อีหลี
ม ยัง
วันหนึ่งเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวกับเราอยู่เดียวนี่
เอ้า มันจะไม่ออก
เพราะมันคือไป
เดี๋ยวนะปู่
มันจะไม่ออก 90 92อีกเหรอครับปู่
ถามศึกษาเรามันสิบ่ตกเขาบ่น่าก็สงสัยว่าที่ หมายเลขเงี้ยนเจ้านี่
อื
เราก็90 กว่าแล้วนะผู้เฒ่าคนนี้
ม ครับ
แต่ผู้เมียก็รุ่นเดียวกันแต่ว่าตายก่อน
งวดที่แล้วผู้ใดฝันเกี่ยวสันปู่
ฮะ
งวดที่แล้วผู้ใดฝันเกี่ยว
ผู้ใหญ่ล่ะเราฝันยามใดฝันเห็นแม่ที่เฮียนเราสิเว้าสุเทียเลขสิออกสุเทีย
โอ้
ถ้าข่อยฝันเห็นแม่ข่อยเองนั่นมันสิเป็น82พุ่น
ครับ
ถ้าเราฝันยามใดสิเป็น90 92ไปจังซี่
แต่ตอนนี้ยายคนเก่าฝันอีกแล้วฝันเห็นแม่เหมือนเดิม
บ่ว่าข่อยสิฝันเห็นเราเฮ็ดนี่ ที่ว่า90นั่นเราฝัน
โอ้
เราเรียกว่าสุฟัง
แต่รอบนี้ปู่ฝันเอง
ฝันขึ้น
ฝันเห็นแม่
ฝันเห็นตัวใหญ่พูนยังอยู่นะ
ครับแล้วถ้าฝันเห็นนี่จะออกตัวไหนครับปู่ครับ
ยัง นี่แหละรอบมาจุวันว่าเพิ่งฝันเห็นขึ้นนี่
โอ้
แล้วก็ดี
คนละคนเลยเนาะ
แล้วไปถามมันเลขที่บ้านเจ้าได้68
เข้าใจอยู่
68
อื
68 98เท่านั้นตัว
ม
เพราะนั้นเลขข่อยมากนั่นนึกว่าตุเตียวว่าข่อยเว้านั่น
ปู่
เออ
ที่เลขข่อยมากเกินให้ไปเว้าตื่นพุ่น
อ๋อ
เพราะว่าข่อยเว้าตัวแล้วข่อยมันมักสิเต็มรถ
น่ะ
เอ้คือเทียนั่น
โอ้เขียนเอาก็ได้ครับปู่ไม่ต้องบอกหรอก
มึงได้ข่อยสิเว้าถ้าข่อยบ่ถือคือเตี้ยก็ถืออยู่สิสลับกันกับมือเจ้านี่
ครับ อ่า
เขาเจ้าก็เริ่มสงสัยว่าล่ะ
อืมว่าดังมาเลขมาจากไหนเห็นปะปู่
ข่อยก็ถามแล้วบ่ตอบเลย
เอ
มันบ่ได้ลักษณะเลขเต็มเลขอันเนี่ยเลขบ่ให้ขายซิเลยเลข90ก็ดึงมาจากไสก็เลยถามที่
ถ้าเกิด มาจากปู่นี่คือเขาเต็มไปหมดเลย
จักแล้วจักมาจากไสแล้วข่อยก็บ่รู้เด้เนี่ยว่าถามเจ้ามือเขาบ่บอกข่อยเนี่ย
โอ้
เจ้ามือใหญ่เจ้ามือน้อยเขาก็ขายอยู่หรอก
เออ
มานี่
โอ้ถ้าเป็นชื่
ไปหาลอตเตอรี่ก็บ่มีบ่มีจักอะ
อปู่เขียนดินนี่เขาไม่ขายให้เลยนะครับ
ไปอัน หาลอตเตอรี่ไปได้98
เลขปูมากนี่มีสามตัวหรือสองตัวปู
เดี๋ยวให้เขียน
เดี๋ยวเนี่ย
จ้า
ไม่ มันหมุนเนาะมันก็เป็นหัวขาเพิ่นเนาะ
โอ
ถ้าเป็นหมุนเนาะเลข3ตัวหมุนลงเนี่ย
้ อืม
มันสิเขาว่างวดนี่แต่ฝันต้องงวดนั่นที่เลขออกแล้วฝัน
ฝันว่ายังไงครับปู่
เลขตัวเก้าเก้าจังไดเนี่ยข่อยแปลเอาจักเที่ย
อืม
เก้าใดซั่นเนี่ยเก้า มันเก้าเคยออกมาแล้วมันเก้าจังไดข่อยนี่ก็เปลี่ยนที่มันเคยออกมาแล้ว
อื
นี่
มมันจะออกตัวเก่าเหรอครับปู่
ตัวเก้าตัวใด990คือเก้าบ่ปู
นี่ ตัวเจ้าเขียนไว้ทั้งสองเลยบ่แม่นตัวเขียนของหันเตะ
ครับ
จ้าเขียนบ่หันเด้อ
เอา78ลงน้ำ
78ด้วย
แปดลงน้ำ
นี่ครับปู่
นะ
เขียนให้ลูกหน่อยครับผม
<laughs>
เอาเบิกทรัพย์เอาอันนี้หลบก่อนเดี๋ยวปู่จะเขียนให้
อือ
นี่พอดีนี่
ใช่
ตรงไหนครับปู่
เป็นขี้ดิน
เอามึงได้มันสิเขียนง่ายงวดมันก็เขียนที่นี้
นี่ตรง ตรงนี้แหละครับปู่ง่ายไหม
มันบ่สัตว์บ่แม่นถึงงวดผ่านมา
เออครับผม
เอา
มันล่างๆนี่จ้ะ
อุปอไม่เห็นแต่ขาอุปอ ขาอุปอเต็มกล้อง อืม
เอา3ตัวเนาะ
ครับ
สมมุติเอาเด้อ ที่ตัวเขียนในไทย ในใบมัน
ใช่ละปูให้เขียนหน่อย นี่แม่ปู ปูให้เขียนตัวนี้
แปดตัวนี้เด้อ เราทำรอไว้ไปเขียนดอกไม่ค่อยบอกดอกหมดว่าได้
กดบ่ได้
รถบ่ได้เอา
อันนี้เก่าอันนี้
มีโชคมีลาภว่าสิได้ทำบุญน้ำปูเด้อ FC
เขียนแล้วครับปู่เขียนให้แล้วนะครับผม
ค่ะเพิ่นว่าสิบ่บอกเด้นี่เพิ่นยังบอกเนาะ
นะ
เอาทานเอาเด้อ FC
แม่นหยังล่ะ
ปู่ไม่ได้บอกนะครับปู่เขียนให้
โอ้ยเห็นแต่อันบักขาว
ไปข้าวนี้ไหม ไป ลุก แล้วพวกเจ้ามันบ่อยากไป ลุกแม่
ไว้รถปู
ไว้รถครับสงสัย
ที่เฝ้า
นอนเฝ้าเลขติ
มาให้โชคแล้วครับปู่
เฝ้าเลข
นอนเฝ้าเลข
ตัวหยังน้อพี่น้อง
คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับเนาะ
ค่ะมีผู้เดียวนี่ล่ะเพิ่นเขียนดินพี่น้อง
เห็นเป็นตัวไหนเนาะ 4 งวดแล้วนะครับ4 งวดซ้อนเลย นะครับสำหรับแนวทางปู่เนาะ
ปู่เขียนดิน
งวดเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะปู่เนาะ
บนล่างคือเตี้ยไปซื้อ09กับบัน06ไปซ้ำอีกเที่ยวเงินหมื่นก็ไป09
90 60
06เรียกว่า90โอ้ยว่าสัตว์ว่าน่า
เสียดายเนาะ
เนี่ยบ้านพระเก้าอีกไหม เขามาก็ครับก็ผัวเรา
ครับ
เรานาที่ถือที่เป็นโยมนะ
คือคนขับสามล้อนี่คือเขายังไม่ให้ปล่อย
ตรงวันเนี่ย
อ่าให้แต่ปู่อดไม่ไหว
เราให้บอกตัวพี่
ให้บอกตัวไหนครับปู่
ที่ให้บอกที่
ครับ
เดี๋ยว อันนี้ซี อันนี้
564
เลข
เอ้า
นะ
เลขของท่านเหรอครับ
เลขให้โกหก
อ่า
จะให้บอกพวกนี้ ให้บอกกันนี่แล้วจะบอก
อืม
YouTube
อื
ให้บอก YouTube คือ564
ม
เอาเสีย
มันจะไม่ออก564บละปู่
อันนี้คือเลขสีผ้ากับไปซื้อ
โอ้
บ่แม่นเด็กฝันเนาะบ่เนาะ 564
689 กับ 18
ไปว่า อันนี้ ถ้าข่อยเห็นหน้าผู้นี้มาผู้อันนี่แม่พวกเมียครูมา เจ็บเมียมอยู่นะ
ครับ
มวนนั้นเล่าข่อยออกง่ายเล่ามาหาข่อย เฮ็ดสร้างกับบันง่ามงามงาม
ครับ
ข่อยว่าเลยซื้อว่า89กับบัน99ใบเนี้ยมันไปออก 89พอนี้ไม่เห็นหน้าเล่าเมื่อนั้นนั่นก็เรียกว่ากัน
ครับ
ไม่ต้องวัดตรงนี้ผ่านมานั่น
อืม
โอ้ยพอเดียวเจ้ามากก็จะบอกเรียกเจ้าเข้าศูนย์ไปเฝ้าไปซื้อเนี่ย
ครับ
ต้องซื้อว่าอะไรเนี่ยถ้าต้องวัดมันก็ไปที่
อันนั้น78หรือ18ครับปู่นะ
78
หมอโอ้ผมนึกว่าเลขหนึ่ง
เอา1กับ7ก็แท่นกันนะ
โอ้18
9กับ6นี่ก็แท่นกันนะที่ว่างนี่กัน
ครับ
อันนี้หมุนนี่นี่
อืมเบิกทรัพย์เขียน18ด้วยเด้อเบิกทรัพย์
18นำบ่ปู่
เอา
ปานเลขหนึ่งเลย
บอกสู่ฟังก็ได้แต่7กับ1มันแท่นกันเลย
อืม นะฮะขนลุกเลย
อันนี้เลขกัน เลขหลอกลวงเป็นตัว เลข56เลขหลอกลวงนะ นี่ว่าคุยกันอยู่นะว่าจะว่าออกโตไป สิว่า
สิมาออกโตดอกร่วง
ตัวหลอก
<laughs> โตอันบ่
ผู้คัดบัตรพื้นเนี่ยคือว่า หลวงพ่อเลข91กับ90ผมมาซื้อว่าได้ซื้อที่ได้ตั้งหมดเลยมิดอยู่
อ
แม่นอยู่
บ่โทรืบ่
ม
ดอกซื้อบ่ได้อีหลี
บอกได้
นี่นะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม
ปู่แต่ลอตเตอรี่บ่มีเลย
บ่มีลอตเตอรี่ คือเจ้าถามข่อยมื้อนั้นว่ามา 90นั้นเป็นมา60นี่ว่าอันว่าล่ะ
ครับผม
อันนี้บ่ได้เขียนนี่เพียงถามกันนี่ซื่อ
อืม
มันสิบ่ได้อยู่ว่า
กันซื่อๆเนาะ 90 60
ไว้สุดเตียบไปนำบ่กลับไปตัว
ก็เตี้ยบ่นะก็บ่กลับเลยติ
06 09
เสียดายแต่คือบ่กลับเด็กเนาะ กลับไปน้ำแน่เนาะ
ไปได้ลอตเตอรี่หกใบ แต่ว่ามันหาซื้อบ่ได้ทุกมันออก
ปู่อันลูกหลานก็บ่ถือดอก แต่สิถวายค่ากาแฟปู่นี่ล่ะ จ้า หาได้โชคได้หมานงวดนี้เนาะ
แต่นี่บอกเอฟซี ค่ะ มักตัวใดให้
ชอบจังตามเด้อพี่น้อง
แม่นอยู่ครับ
ผู้ที่ถือ
เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
เห็นว่ายายสวยมาจากหัน